ชื่อเรื่อง เจ้ามดและเจ้าตั๊กแตน ในทุ่งหญ้าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นหญ้ามีเจ้ามดตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าแอนโทนี และเจ้าตั๊กแตนตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าเจอรี่ อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันแม้ว่าเจ้ามดจะเป็นสัตว์ที่ขยันและมีระเบียบในการทำงานส่วนเจ้าตั๊กแตนเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นและร้องเพลงแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานหนักและการเพลิดเพลินในชีวิต เจ้าแอนโทนีเป็นมดที่มีตัวสีดำและขยันขันแข็งเขามีความสามารถในการทำงานเป็นทีมและการเก็บสะสมอาหารเจ้าแอนโทนีเป็นสัตว์ที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในหน้าที่ของตน เจ้าเจอรี่เป็นตั๊กแตนที่มีปีกสีเขียวสดใสและมีความสามารถในการกระโดดสูงและร้องเพลงเขามีความรักในเสียงเพลงและการเพลิดเพลินในธรรมชาติเจ้าเจอรี่เป็นสัตว์ที่มีความร่าเริงและชอบแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น วันหนึ่งขณะที่เจ้าแอนโทนีกำลังขนอาหารกลับรังเจ้าเจอรี่ก็กระโดดมาและถามว่าเจ้าแอนโทนีเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้าแอนโทนีตอบว่าวันนี้ฉันกำลังเก็บอาหารเพื่อเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวฉันคิดว่าการทำงานหนักและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าเจอรี่ยิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการร้องเพลงและการเพลิดเพลินฉันคิดว่าการใช้ความสามารถในการสร้างความสุขและการแบ่งปันความร่าเริงก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าแอนโทนีพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสามารถในการร้องเพลงและการเพลิดเพลินแต่ฉันก็เชื่อว่าการทำงานหนักและการเตรียมพร้อมก็มีความสำคัญ ไม่นานหลังจากนั้นฤดูหนาวมาถึงและทุ่งหญ้าเริ่มหนาวเย็นและขาดแคลนอาหารเจ้าเจอรี่เห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายและสัตว์หลายตัวต้องการความช่วยเหลือเขาตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าแอนโทนีในการหาทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือสัตว์ในทุ่งหญ้า เจ้าแอนโทนีเห็นความจริงจังของสถานการณ์และตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานหนักและการเตรียมพร้อมเขาจึงใช้ความสามารถในการเก็บสะสมอาหารเพื่อช่วยสัตว์ต่างๆให้มีอาหารในฤดูหนาว เจ้าแอนโทนีและเจ้าเจอรี่ทำงานร่วมกันโดยเจ้ามดใช้ความขยันขันแข็งในการจัดการและแจกจ่ายอาหาร ส่วนเจ้าตั๊กแตนใช้ความร่าเริงและเสียงเพลงในการสร้างความสุขและกำลังใจให้กับสัตว์ต่างๆ เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและฤดูหนาวผ่านพ้นสัตว์ในทุ่งหญ้าต่างก็ได้รับความปลอดภัยและสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเจ้าแอนโทนีและเจ้าเจอรี่ได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จในชีวิตมาจากการทำงานหนักและการเพลิดเพลินในชีวิต บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการทำงานหนักและการเพลิดเพลินในชีวิตการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต จุดเด่นของนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการทำงานหนักและการเพลิดเพลินในชีวิตการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต